งมงายมนต์ดำและเบื้องลึกพิธีตัดกรรมที่พม่า บัดนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าไม่ว่าประเทศจะล่มจมจนหาทางออกไม่ได้เศรษฐกิจจะพินาศชิบหายไม่สามารถตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาบริหารราชการแผ่นดินได้หรือชาวนาจะต้องตายไปอีกสักกี่คนก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผู้ชายที่ชื่อและวงวานว่านเครือเลยแม้แต่น้อย ภาพที่สังคมไทยได้เห็นระหว่างที่ประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่หลวงก็คือ นักโทษชายหนีคดีเดินทางเข้าไปในกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าหรือเมียนมาพร้อมกับวงวานว่านเครือและข้าทาสบริวาร เพื่อกระทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อะไรบางอย่างเพื่อรักษาชีวิตและอำนาจของตัวเองเอาไว้ ซึ่งหลายคนยืนยันว่าพิธีที่ว่านี้คือพิธีตัดกรรม งมงายมนต์ดำและเบื้องลึกพิธีตัดกรรมที่พม่า บัดนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าไม่ว่าประเทศจะล่มจมจนหาทางออกไม่ได้เศรษฐกิจจะพินาศชิบหายไม่สามารถตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาบริหารราชการแผ่นดินได้หรือชาวนาจะต้องตายไปอีกสักกี่คนก็ไม่ได้มีผลอะไรกับผู้ชายที่ชื่อและวงวานว่านเครือเลยแม้แต่น้อย ภาพที่สังคมไทยได้เห็นระหว่างที่ประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่หลวงก็คือ นักโทษชายหนีคดีเดินทางเข้าไปในกรุงย่างกุ้งประเทศพม่าหรือเมียนมาพร้อมกับวงวานว่านเครือและข้าทาสบริวาร เพื่อกระทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อะไรบางอย่างเพื่อรักษาชีวิตและอำนาจของตัวเองเอาไว้ ซึ่งหลายคนยืนยันว่าพิธีที่ว่านี้คือพิธีตัดกรรม ทั้งนี้ผู้ที่ยืนยันว่านักโทษชายเดินทางไปที่เมียนมาจริงหลังปรากฏเป็นข่าวกระเซ็นกระสายมาตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือ น้องเขยสุดที่รักสามีของ ซึ่งควงคู่ภรรยาสุดที่รักไปในครั้งนี้ด้วย รวมถึงทนายหน้าหอที่ชื่อโดยทั้งสองคนยอมรับว่าเป็นการเดินทางไปทำบุญหลังมีภาพถ่ายเป็นหลักฐานยืนยันแพร่สะพัดในโลกออนไลน์เพียงแต่มิได้บอกว่าเป็นการทำบุญอะไรเท่านั้น จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าการเดินทางไปเมียนมาของนักโทษชายครั้งนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเนื่องเพราะมีบุคคลสำคัญของตระกูลเข้าพบอย่างพร้อมเพรียง กล่าวคือนอกจาก ยังประกอบไปด้วยอดีตภรรยาคือ อีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตภรรยา ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญคงไม่จำเป็นต้องเดินทางออกนอกประเทศไปพบอดีตสามีเช่นนี้ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลยืนยันว่ามีข้าทาสของระบอบ เดินทางไปเมียนมาเพื่อพบอดีต อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง โดยคนของตระกูลพำนักพำนักอยู่ที่ชั้นสิบของโรงแรมซาเทรียม ส่วนข้าทาสพักอยู่ที่ชั้นแปดและชั้นเก้าของโรงแรมเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าย่อมมีการหารือสถานการณ์ทางการเมืองรวมอยู่ด้วย ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือในโลกออนไลน์ยังมีการเผยแพร่ข้อเขียนของผู้ที่ใช้ชื่อว่า ที่ระบุว่าเบื้องหลังทำไมคณะของ จึงต้องเดินทางไปที่เมียนมา มีการทำพิธีกรรมเล่นคุณไสยตัดไม้ข่มนามเพื่อปราบนาย ทั้งนี้ การที่นักโทษชายกระทำพิธีทางไสยศาสตร์ที่พม่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ยิ่งเมื่อตรวจสอบพฤติกรรมในอดีตยิ่งเห็นชัดว่ามีความเชื่อถือในเรื่องของโชคชะตาและพิธีการทางไสยศาสตร์อยู่ไม่น้อย หากยังจำกันได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริวารของเขาก็จัดงานวันคล้ายวันเกิด ที่ยิ่งใหญ่พร้อมกับกระทำพิธีการทางศาสนาขึ้นที่วัดแก้วฟ้า จังหวัดนนทบุรี ซึ่งหลายคนตั้งข้อสังเกตถึงการจำเพาะเจาะจง เลือกวัดแก้วฟ้าว่ามีเป้าประสงค์แอบแฝงเพราะนอกจากชื่อของวัดจะมีความคล้ายคลึงกับวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วแล้วยังมีคำว่าฟ้าปรากฏอยู่ด้วย ว่ากันว่า นักโทษชาย เป็นผู้มีคำสั่งให้จัดงานที่วัดแก้วฟ้าด้วยตัวเองเลยทีเดียว จากนี้ความพิเศษของงานในวันนั้นคือ การจัดพิธีหงายบาตรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้เคราะห์กรรม นำรูปหุ่นของนักโทษชายมาร่วมงาน และสั่งตรงชุดสังฆทานมาจาก ที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เป็นไปในท่วงทำนองเดียวกัน เพราะไม่ได้จัดแค่วันเดียวหรือจังหวัดเดียว แต่มีการจัดขึ้นในหลายสถานที่และหลายจังหวัด แต่จุดที่สังคมจับตาคือที่จังหวัดเชียงใหม่ การจัดงานขึ้นที่วัดโรงธรรม พิธีที่น่าสนใจในวันดังกล่าวอยู่ตรงที่มีการถือเคล็ดด้วยการนิมนต์เจ้าอาวาสวัด ที่คิดว่าเป็นสิริมงคล เข้าร่วมในพิธีด้วยนั่นก็คือ วัดดับภัย วัดลอยเคราะห์และวัดดวงดี พร้อมทั้งนิมนต์เจ้าอาวาสวัดต่างๆในอำเภอสันกำแพง เข้าร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ด้วย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันเกิดของนักโทษชาย ก็ไม่แพ้ทุกๆปีที่ผ่านมา ที่เด็ดที่สุดก็คือ ถูกตั้งคำถามเป็นอย่างมากสำหรับการจัดงานในวันดังกล่าว ที่อยู่ที่วัดแก้วฟ้าจังหวัดนนทบุรี ซึ่งได้จัดพิธีทำบุญ คืนคนดีกลับบ้าน บูชาคุณแผ่นดิน ได้มีประชาชนเสื้อแดงเข้าร่วมงานกว่าพันคน ทั้งนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ดังโครมที่วัดแก้วฟ้าคือ การนำรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชมาร่วมในพิธีเดียวกับการทำบุญวันคล้ายวันเกิดให้กับนักโทษชาย ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็มีกระแสข่าวเรื่องการมาแก้กรรมของนักโทษชาย ที่ประเทศลาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยรายงานข่าวระบุว่าเมื่อไปถึงนักโทษชายได้เดินทางไปยังวัดศรีเมือง ซึ่งเป็นวัดที่ชาวไทยลาวให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมาก ทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรม โดย ได้สวมลายผ้าไทยในการประกอบพิธี ท่ามกลางการอารักขาของเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวที่คอยคุ้มกันอย่างเข้มงวด ซึ่งภายในวัดศรีเมืองเป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองประจำกรุงเวียงจันทร์ ย้อนกลับไปไกลกว่านั้นก็เป็นช่วงก่อน ก็มีพิธีกรรมหลากหลายพิธีกรรม เกิดขึ้นอันเป็นผลพวงจากคำทำนายของหมอดูชื่อดังแห่งประเทศเมียนมาที่ชื่อหมอดูอีที ซึ่งว่ากันว่าคุณหญิง เคยไปรับหมอดูอีทีจากพม่ามาอย่างบ้าน เพื่อให้ช่วยทำนายดวงชะตากันมาแล้ว และยังเคยให้หมอดูอีทีช่วยจัดโผครม.อีกต่างหาก นอกจากนี้ในการทัวร์ที่จัดขึ้นในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในภาคอีสานและภาคเหนือ ก็คือการแก้เคล็ดจากคำทำนายของหมอดูชาวพม่าคนนี้ เพราะแต่ละพื้นที่ที่ไปเยือนนั้นมีชื่อและความหมายที่เชื่อมโยงกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ทั้งหมด เช่น วันแรก ค้างคืนที่อำเภออาจสามารถ เพราะต้องการเสริมดวงให้ตัวเองมีความองอาจสามารถในการบริหารงานบ้านเมือง วันที่สองปฏิบัติภารกิจที่บ้านหนองหัวคน ตำบลหนองหมื่นฐาน โดยบ้านหนองหัวคนมีประวัติความเป็นมาเมื่ออดีตการ เจ้าเมืององค์สุดท้ายของมณฑลร้อยเอ็ดคือท้าวทน ได้ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าตากสินให้ส่งกำลังพลมาช่วยปราบกบฏ ทหารของพระเจ้าตากสินได้ส่งกำลังพลมาปราบกบฏตามคำขอ โดยตัดคอทหารจำนวนมากที่กระด้างกระเดื่องกับเจ้าเมืองไปฝัง ฝังไว้ในป่า ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งบ้านหนองหัวคนในปัจจุบัน ดังนั้น เป็นการถือเคล็ดที่ว่าอยู่เหนือหัวคนทั้งคนตายและคนเป็น จากนั้นไปกางเต็นท์พักค้างคืนที่โรงเรียนบ้านโหรา ตำบลโหรา ซึ่งคำว่าโหราย่อมาจากโหราศาสตร์ เพื่อให้ความเชื่อมีความขลังมากขึ้น นี่ไม่นับรวมถึงคำครหานินทาที่เกิดขึ้นในการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีที่ปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นการแก้กรรมตามคำแนะนำของนาย สมัยที่ยังรักใคร่ชอบพอกันหวานชื่น หรือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่วัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีพิธีใหญ่ โดยครั้งนั้น มีญาติผู้พี่ไปนั่งเป็นประธานในพิธีด้วยตนเอง พร้อมด้วยคนกลุ่มหนึ่งร่วมกันทำพิธีทำบุญสืบชะตา ในว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ที่ให้ตามข้อมูลของคนทรง ยืนยันว่ากำลังถูกเจ้ากรรมนายเวรตามเอาชีวิตในการทำอยู่ ที่น่าสนใจคือพิธีดังกล่าว มีการเขียนชื่อบุคคลระดับสูงที่ชาวบ้านทั้งประเทศเคารพนับถือ และบุคคลสำคัญคนอื่นๆอีกหลายคนระบุว่าเป็นศัตรู เช่นพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรี นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รวมไปถึงคนอื่นๆที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม และคิดว่าเป็นศัตรูกับตนเองอีกหลายคนรวมอยู่ด้วย และที่ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นอยู่ตรงที่ในพิธีกรรมดังกล่าว มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งในชุด นุ่งขาวห่มขาวมาเข้าทรง แล้วอ้างข้อมูลใหม่ สมัยเมื่อชาติปางก่อนว่า อ้างข้อมูลว่าสมัยเมื่อชาติปางก่อน เคยเป็นกษัตริย์ปกครองหัวเมืองล้านนาในอดีต ว่าพระเจ้ามูลเมือง เชื่อว่าสาเหตุที่ประสบเคราะห์กรรมในครั้งนี้ เป็นเพราะกรรมในอดีตชาติตามมารังควาน จึงมีการปัดเป่าให้พ้นไป อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่แค่นักโทษชายเท่านั้นที่ศรัทธาในไสยศาสตร์มนต์ดำ เพราะข้าทาสบริวารก็งมงายไม่แพ้กัน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือช่วงของการชุมนุมคนเสื้อแดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปรากฏข่าวครึกโครม เรื่องการทำพิธีทางไสยศาสตร์ เมื่อคนเสื้อแดงนำขบวน ไปสาดเลือดคนสดๆ ที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นแห่งแรก ตามด้วยที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ และสุดท้ายที่บ้านพักของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ โดยหวังผลทางการเมือง กดดันให้นายกรัฐมนตรียุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ที่ต้องขีดเส้นใต้เอาก็คือ การเทเลือดดังกล่าวได้เลือกฤกษ์กระทำการในวันอมวาสี วันอังคารที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอมวาสี ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ซึ่งทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นวันที่มีพลังแรงแก่กล้า และการกระทำในวันนั้นจะส่งผลกระทบต่อผู้ถูกกระทำตลอดทั้งเดือนอีกด้วย สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคา ม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ